รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับพาคุณผู้ชมมาพบกับเรื่องราวของรถยนต์และรถจักรยานยนต์เหมือนเช่นเคยนะครับเรียกว่าทั้ง2 part เนี่ยเอามาผสมผสานเอามารวมกันเพื่อตอบโจทย์การใช้งานเพื่อตอบโจทย์ความสนใจที่คุณผู้ชมส่งกันเข้ามาถามกันเข้ามานะครับสัปดาห์นี้รถยนต์นะครับต้องบอกว่าเพิ่งจะเปิดตัวไปนะครับแต่ว่าจับมาลองขับลองทดสอบดูเน้นว่าใช้งานในเมืองก่อนนะครับบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเห็นรถแบบนี้ต้องเน้นใช้งานแบบออฟโรดลุยๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุประสงค์ในการใช้งานในเมืองสามารถใช้งานได้นะครับมอเตอร์ไซค์ Harley Davidson ครับ ใครที่บอกว่าอยากจะมีบิ๊กไบค์สักคันผมเชื่อว่าฝันที่สูงที่สุดนะครับเป้าหมายสูงสุดเลยของทุกคนคือ Harley Davidson ส่วนวันนี้จะเป็นรุ่นอะไรแล้วมันจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามรับชมกันครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย นิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์ วันนี้ก็ถึงคิวของ Navara Pro 4X นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวท็อปที่สุดแพงที่สุดใน line up รถกระบะของ Nissan Navara ก็ตัวนี้เนี่ยราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,149,000 บาท ซึ่งเดี๋ยวผมจะสรุปสุดท้ายให้ฟัง ตัวที่จะถูกนำมาเปรียบเทียบก็คือในตัวที่เป็น Pro 2X แล้วก็ตัวที่เป็น 4 Wheel 4 ประตู 4 Wheel ซึ่งมันจะต่างกับตัว Pro 4X เนี่ยอยู่พอสมควรนิดๆหน่อยๆ ถามว่า Pro 4X คืออะไรก็ผมว่ามันเป็นเรื่องของตลาดที่คนเริ่มเห็นว่าคนที่ใช้รถกระบะเนี่ยมองไปถึงเรื่องไลฟ์สไตล์ด้วย กระบะไม่ใช่แค่อเนกประสงค์อย่างเดียว แต่กระบะต้องเท่ต้องแกร่ง ต้องบึกบึน มีความแรงนะครับเป็นต้องบอกว่าบางทีมันเป็นเหมือนของเล่นคนรวยเป็น rich man toy เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่การแข่งขันของรถกระบะในกลุ่มพวกนี้ค่อนข้างสูง Nissan Navara Pro 4X เนี่ยมีอย่างแรกเลยคือมีเรื่องของเครื่องยนต์ครับ ใช้เครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ 2.3 190 แรงม้า แรงบิดระดับ 460 นิวตันเมตรทำงานกับเกียร์อัตโนมัติ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด ถือว่าเรื่องของกำลังแรงม้าแรงบิดเนี่ยมีเพียงพอต่อการใช้งานเลยแหละ รูปร่างดีไซน์ก็มีการปรับเปลี่ยนพอสมควรครับ ซึ่งปรับเปลี่ยนในแง่ที่ดีขึ้นนะ ผมชอบรถกระบะโดยส่วนตัวนะ ผมชอบรถกระบะที่มันมีเส้นมีสันแบบนี้ นอกจากการออกแบบนะครับ อุปกรณ์ฟังก์ชัน ออปชันต่างๆ แม้กระทั่งต้องบอกครับแม้กระทั่งตัวยางติดรถที่ใส่มาให้ก็ใส่เป็น all terrain มาเลยนะ ก็มีทั้ง ตัวยางตัวบันไดกับบันไดข้าง กระจังหน้า ไฟ สัญลักษณ์ อุปกรณ์ตกแต่งเรียกว่าให้มาครบเลย แล้วก็พิเศษคันนี้คือเป็นสี signature ของ Pro 4X เป็นสีที่เรียกว่า Stealth Grey ภายในห้องโดยสารครับ สิ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้เปลี่ยนและยังเป็นรถนิสสันอยู่ก็คือก้านไฟเลี้ยวกับปัดน้ำฝน ปุ่มปรับกระจกด้านข้าง ตัวปุ่มสวิตช์กระจกเนี่ยฮะกระจกไฟฟ้า ปุ่มปรับกระจกมองข้าง แล้วก็แป้น ปุ่มกดต่างๆ พวกนี้ดูไม่ค่อยได้เปลี่ยนเพราะว่าอะไร เพราะว่าก็เป็นการแชร์ในเรื่องของ part ของชิ้นส่วน มาจนถึงเนี่ยตรงกลางแผงตรงกลางเนี่ยนะครับมันจะเป็นคันเกียร์เบรกมือ ก็ดูไม่ค่อยได้ปรับเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าที่ดูไม่ได้เปลี่ยนแต่ว่าดูดีขึ้น ผมว่าคือจอขนาด 8 นิ้วที่อยู่ตรงกลางนี้แหละ สามารถที่จะสั่งการควบคุมอะไรต่างๆได้นะครับ แต่ว่า front pattern ชุดนี้ก็เหมือนยกมาจากสไตล์นะ สไตล์ตำแหน่งการวางก็เหมือนยกมาจาก Almera เหมือนยกมาจาก Nissan Kicks ประมาณนี้แหละ ตกแต่งภายในเป็นสีดำ เบาะนั่งก็เป็นสีดำ เป็น Piano Black ให้ความสปอร์ต ให้ความดุดัน ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างหลังก็แน่นอนต้อง ได้รับความสะดวกสบายนิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าพออาศัยโดยสารได้ และถ้าเทียบกับรถกระบะ 4 ประตูด้วยกันแล้วก็ถือว่า เรื่องของการโดยสารของ Nissan Navara Pro 4X เนี่ยก็ทำได้ดีนะครับ จุดเด่นจริงๆผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ สไตล์การตกแต่งของเขานี่แหละ บวกกับพละกำลังของเครื่องยนต์นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยต้องบอกว่าเครื่องยนต์YD 25 นะครับที่เป็น 2.5 เดิมเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะ เพียงแต่ว่ามันมีข้อจำกัดว่าเครื่องยนต์ 2.5 เนี่ยมันจะอยู่ใน ตัวที่เป็น King Cab นะครับแต่ว่าตัว 2.3 เนี่ยตัวใหม่ 2.3 Turbo เนี่ย จะมีทั้งมี King Cab มี Double Cab นะครับใส่เอาไว้อยู่ด้วยกัน นะครับ ใครที่ ชอบสมรรถนะการใช้งานแบบนี้เดี๋ยวผมจำลูกนี้ก่อนปุ๊บมาเห็นไหมค่อนข้างนิ่งนะครับช่วงล่างค่อนข้างนิ่งทีเดียว setup มาดีไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมพิเศษนะ คือถ้าอย่างผมยกตัวอย่างอย่าง Ford Ranger Raptor นะอันนั้นเขาขาย ช่วงล่าง Fox นะครับแต่อันนี้ก็ เป็นช่วงล่างปกตินะครับของ Nissan Navara เพียงแต่ว่ามีการปรับ setup มาให้มันเหมาะกับการเป็นรถที่ ลุยแบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับแล้วเป็น4ประตูด้วย ก็ ถือว่า ความกระด้างอาจจะมีนิดๆนะแต่ว่าแลกมาด้วยกับความ สมบุกสมบันในการลุยการเกาะถนนต่างๆก็ถือว่าทำได้ดีทีเดียวนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ ผมว่าทำได้ดีขึ้นของตัว Nissan Navara ตัวนี้คือเรื่องของ การเก็บเสียง นะครับ มันมาตั้งแต่ต้นเครื่องยนต์ต่อกับระบบเกียร์นะครับทำให้เรื่องของการทำงานของเครื่องยนต์กับเกียร์ก็ดีขึ้น การเก็บเสียงเข้ามาในห้องโดยสารได้รับการออกแบบที่มันลดเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารได้เยอะมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนๆด้วย นะครับ แต่ยังคง feeling ของความเป็นรถกระบะ Nissan Navara feeling ที่ว่าในผมมีความรู้สึกว่าคือคนชอบก็จะชอบเลยคือแบบประเภทลุยโหดนะ ช่วงล่างแข็งแข็ง ถึกๆนะครับ ลุยได้ทุกสภาวะอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นสไตล์ของตัว Nissan Navara เขา ครับ ท้ายที่สุดเนี่ยต้องบอกว่าฟังก์ชันเรื่องของระบบความปลอดภัยถ้านั่งอยู่เนี่ยจะได้ยินเสียงมันร้องติ๊ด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 เนี่ยมันมีระบบความปลอดภัยหลายๆอย่างที่เนี่ยคอยเตือนอย่างเงี้ยผมเตือนเรื่อง lane change นะครับ ผม ออกนอกช่องทางโดยไม่เปิดไฟเลี้ยวอย่างเงี้ย นะ ก็มีระบบฟังก์ชันความปลอดภัยพวกนี้มาช่วยยกมาตรฐานยกระดับของการเป็นรถปิกอัพ4ประตูให้มันมีความคุ้มค่าน่าใช้มากยิ่งขึ้นครับ 1,149,000 บาท เทียบ 2 ตัวพอครับ เอาตัวหนึ่งคือเป็นตัว 4 ประตูนะครับ Navara 4 ประตู ขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่ไม่เป็น Pro 4X อันนั้น 1,129,000 บาท ถูกไป 20,000 อีกตัวหนึ่งเป็น Pro 2X คือแบบเนี้ยแต่ไม่ขับเคลื่อน 4 ล้อ ยกสูงเหมือนขับ 4 แต่เป็นแค่ขับ 2 เป็น Pro 2X 999,000 บาท คือผมว่าถ้าเทียบกับตัว 4 ประตู ถ้าผมจำไม่ผิดรหัสรุ่นเขาเป็น VL อะนะ เป็นตัวท็อปเพิ่ม 20,000 แล้วเป็น Pro 4X ให้มันจบนะครับ ให้มันจบแบบนี้เลย คุณได้ทุกอย่างมาเป็น Pro 4X แบบนี้เลย เหมือนตั้งราคามาล่อ เอา 4 ประตูถูกไป 20,000 4 ประตู 4 wheel ถูกไป 20,000 ไม่ต้องหรอก เอา Pro 4X เนี่ยแหละ แล้วให้มันจบไปเลย อยากจะไปเพิ่มช่วงล่างอะไรไปว่ากันเอาไปเพิ่มเอา ไม่อย่างนั้นเอาแค่ขับเคลื่อน 2 ล้อ 999,000 บาท ถูกไปประมาณ 150,000 คุณเก็บตังค์150,000เอาไว้เพิ่มออปชั่น ขับ 2 ก็พอ แต่หาโช้ค firm ๆใส่ โมกล่องสักใบ เอาให้ทะลุกันไปเลย 190 ม้าไม่พอก็เพิ่มกล่องไปอีกใบ ผมว่า 230 240 แรงม้านี่มีสบายๆ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจ มาในช่วงที่ตลาดรถกระบะกำลังแข่งขันกันดุเดือด แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตัวเรือธงเลย ถ้าเห็นแบบนี้ที่ไหนสี Stealth Grey อย่างนี้ที่ไหน กระจังหน้าดำแบบนี้ที่ไหน รู้ไว้เหอะ Pro 4X แน่นอน ถือว่าพอได้ครับ น่าสนใจอยู่ มีดีพอจะสู้คู่แข่งได้
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ตอนนี้นะครับ มาแบบแปลกๆเป็นครั้งแรกของเราที่เอา
มาแบบแปลก
Harley Davidson มาแต่ว่า
ๆ
เป็นรถ standard
ใช่ปกติเนี่ย รายการเราเนี่ยมันจะเป็น ท่อกองกล่องยังไงต้องมีท่อกองกล่อง
ครับ
เออ
แต่ว่าเนื่องจากว่าคราวนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถคิงคันนี้เนี่ย ถูกส่งมาจากฮาร์เลย์เดวิสันอุบลราชธานี
อ่าฮะ
มี dealer อยู่อุบลราชธานีนะครับ
อ่าฮะ
หรือว่าเดี๋ยวใครที่ไปตามงานมอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปเนี่ย
ครับ
เจอเซลล์ที่เป็น dealer ของอุบลราชธานีก็ติดต่อซื้อเขาได้
ครับ
แต่ว่าวันนี้คันนี้ถูกส่งมาจาก dealer อุบลราชธานีส่งมาให้เราเนี่ยได้ลองกัน
อืม ได้ลองกัน
ครับก็คันนี้ต้องบอกว่าเป็น
นี่
Road King
มันดูดุดันแล้วก็บึกบึนมาก
คือ ในตระกูล touring เนี่ย
อ่า
เราต้องเริ่มอย่างนี้ในตระกูล touring เนี่ยมันจะมี Road King ก่อน
รถคิง
มี Road King Road King Special Road King Classic
อือฮึ อือฮึ
นะครับแล้วถึงขยับไปถ้าคือแบบเป็นประเภทไฟกลมอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วขยับไปก็เป็นพวกที่มีหน้ากากก็คือ
อ๋อเฮอริเทจ
เริ่มจาก Electra Glide
อ๋ออิเล็กตรไกด์
ที่เราเคยมาขี่กันมี Electra Glide ขยับขึ้นไปเป็น
อ่าฮะ
Street Glide
อ่า
เป็น Road Glide
ครับ
แล้วถึงเป็น Ultra แล้วก็พวก CVO
CVO อย่างใหญ่ไปเลย
พวก Limited พวกนั้นไปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยแล้ว
ครับ
Road King มันมีเสน่ห์ไง
นั่นน่ะสิ
ผมแนะนำอย่างนี้ว่า Road King เนี่ยเสน่ห์ของมันเลยคือแบบ เป็นรถคันใหญ่แต่ดูสังเกตว่าหน้ายางก็ไม่ได้กว้างมาก
ไม่ได้กว้างยางหลังก็ไม่ได้กว้าง
ถึงว่าหน้ายางทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยไม่กว้างมากมันช่วยอะไรคือน้ำหนักมันกดครับ กำลัง balance กำลังดีแล้วเวลาแบบว่าเลี้ยวโค้งอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ถึงขั้นเป็น feel รถใหญ่
อ่าใช่ใช่ใช่
ถ้าหน้ายางกว้างๆมันต้องโหนมันต้องช่วย
เออมันต้อง
ใช่ป่ะ
โหนช่วย
แต่อันนี้ถือว่าเป็น
อันเนี้ย
touring ในสไตล์ที่สบายๆ
อ่าฮะ
แต่ที่ขี่มา แนะนำเลยนะ คันนี้ Road King Special ถามว่า Special มีอะไรเพิ่มเป็นสีดำ
สีดำทั้งคันนะ
มีกล่องข้างเนี่ยที่เป็น
ท่อดำ
เนี่ยเป็นอุปกรณ์อย่างนี้ใส่มาให้ แล้วก็เอาใจคนซ้อน คือมีที่นั่งซ้อนเนี่ยมีพนัก
ใช่
ให้พิงหลัง
เพราะว่าเบาะฮาร์เลย์แทบจะทุกรุ่นอ่ะเบาะนั่งท้ายอ่ะมันจะเป็นเหมือนหลังเต่าหน่อยๆเพราะฉะนั้นคนนั่งอ่ะมันไม่ได้รับกับก้นสักขนาดนี้มันจะแบบเอียงมาข้างหลังๆหน่อยเพราะฉะนั้นอาจจะเมื่อย
ครับ
นี่เลยถึง
นั้นถ้าเกิดว่ามีพนักพิงหลังเนี่ย
อ่า
เวลาคนขี่ก็ขี่ไม่ต้องเก่งมากไม่ต้องกลัวคนซ้อนตกคนซ้อนก็ไม่ต้องเก่งตัวมากก็นั่งสบายๆ
ไม่ต้องเกร็งมาก สบาย
นะครับ
อ่า
แต่ถ้าเอาจริงๆผมแนะนำว่าเพิ่มชิวหน้าสักอันหนึ่ง
เออ สบายเลยอ่ะ
คือไม่ต้องถึงขั้นแบบชิวสูงนะคือเอาระดับสายตาเนี่ยขึ้นแค่นี้ประมาณนี้ให้มันตัดลมแล้วถ้าเป็นไปได้ซื้อชิวรุ่นที่มีลิ้นเปิดลมตรงเนี้ย
เอาแค่ มันตัดลม อ๋อเออใช่อ่ามีตัวหนึ่ง
ถ้าจำได้เราเคยเอามาคันหนึ่งสีม่วงเนี่ย มัน
มันจะไม่ร้อน
ถ้ามีลิ้นเปิดลมตรงเนี้ยมันช่วยอะไร
เออ
ชิวเนี่ยมันรีดลมตัดลมไปหมด
อ่า
แต่พอคุณขี่ไกลๆปุ๊บถ้าเมื่อไหร่รู้สึกว่ามันร้อนมากเนี่ยเปิดตัวนี้มันช่วยมันจะรีดลมเข้ามา
มันจะมี ให้เราเย็นขึ้นหน่อยไม่งั้นลมมันตัดทิ้งไปหมดเลยอ่า
ใช่ ถูก นะครับเพราะฉะนั้นติดชิวอีกสักอันหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ เป็นรุ่นประกอบในประเทศ อันนี้ยืนยันว่าเป็นรุ่นประกอบในประเทศเพราะอะไรฝาถังน้ำมันหมุนออกได้เลยไม่มีตัวล็อก
นี่คือข้อเสียของฮาร์เลย์ตัวนี้ไปจอดที่ไหนนี่
ถู
โดนไขฝาถังน้ำมันเพราะมันไม่มีกุญแจล็อก
กคือฮาร์เลย์ปกติเราต้องใช้กุญแจไขแต่ว่า
ไม่มีอะไร
ถ้าเห็นถังน้ำมันของฮาร์เลย์เดวิสันคันไหนก็แล้วแต่เป็นแบบมือหมุนได้แบบเนี้ยรู้ไว้เลยว่ารถคันนี้เป็นรถประกอบในประเทศไทยเป็นรถราคาใหม่แล้ว
ฝา อ่าฮะ ครับ
นะครับ ใครที่อยากซื้อฝาเพิ่มถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 7-8 พันบาทมั้ง เป็นฝาของเป็นฝาของอยากได้เป็นรถประกอบนอกก็แล้วแต่คือมันจะสังเกตได้อยู่
<laughs> นี่เราล็อก
2-3 อย่างนะครับที่ตรงคอตัวถังแล้วก็ฝาถังน้ำมันนี่แหละแต่ถ้าไม่ได้ข้องใจก็ปล่อยมันไป
ครับ อ่าฮะ ใช่ ปล่อยไปอย่างเงี้ย
นะครับแล้วก็ ฝั่งซ้ายนี่เกวัดน้ำมัน
น้ำมันเกวัดน้ำมัน
นะครับสวิตช์เปิดปิดเปิดเครื่องอยู่ที่ตัวถังตรงนี้เลย
อ่าใช่เพราะตัวอื่นมันจะอยู่ที่ประกับด้านขวาหมดเลย
นะ อันนี้เป็นสไตล์ของพวก
อือฮึ
touring เขา
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะเปิดบิดอยู่ตรงนี้ถ้าเป็น Street Glide Road Glide เนี่ยต้องบิดอยู่ที่คอตรงนี้เลยนะครับแต่ว่ารถคิงนี่จะอยู่ที่ตรงตัวถัง
คอ
เพราะนั้นใครที่
อือฮึ
สนใจ Road King เนี่ยต้องบอกว่าราคามันลงจากเดิมเนี่ยถ้าจะเริ่มต้นซื้อ Road King มันต้องอยู่ประมาณ 1.4 ล้าน
ใช่
นะ 1.4 ล้านกว่าๆนี่พอเป็นประกอบในประเทศปรับลดลงมา Road King ก็มีเริ่มต้นตั้งแต่ล้านประมาณ1,080,000 บาท
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นคันนี้เลยอ่ะก็อยู่ประมาณ1,200,000 บาท
ล้านสอง
นะครับ แล้วก็ได้
อืม
standard แบบเนี้ย แต่ว่าถ้าคุณไปเพิ่มผมแนะนำว่าไปเพิ่ม shield หรือถ้าเป็นผมผมจะเปลี่ยนฝาถังคือผมไม่ชอบถังน้ำมันที่มันอย่างเงี้ย
ชิล safety ไว้หน่อยดีกว่า
คือถ้าเกิดว่าล็อกฝาถังน้ำมันได้เพิ่ม shield เพิ่มฝาถังน้ำมัน
อ่าฮะ อันอื่นผมว่าโอเคนะ
ท่อไอเสียสักชุดหนึ่ง
<laughs> ท่อ
ท่อไอเสียสักชุดหนึ่ง
พอนี้ยังเงียบไปหน่อยนึงอ่า
ครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยลองดูตัวกันล้มตัวเนี้ย ว่าเขามีอ c เซสซอรี่เพิ่มสำหรับ
ที่วางขา
ไว้วางเท้าหรือเปล่า
อืม
คือมันจะไม่เหมือนกับรถที่มีวางเท้าถ้ามีเป็นยางอย่างเงี้ยมันจะวางเท้าได้อันนี้หลายคนบอกเฮ้ยวางเท้าได้ไหมมันจะลื่นนะโทษนะฮะเนี่ยสังเกตเห็นได้มันจะลื่นเพราะฉะนั้นถ้าเพิ่ม
ไม่ มันจะลื่น
option ตัวนี้เข้าไปเวลาขี่ทางไกลๆปุ๊บใส่
ครับ
shield cruise control มีอยู่แล้วล็อกความเร็วแล้วปล่อยไหลไปเลย
ใช่และที่สำคัญอันนี้ถึงจะแรงบิดเยอะแต่ว่าเขามีตัวเปิดปิด
สบายๆ
traction control ให้เพราะฉะนั้น การขี่เจอแรงบิดเยอะๆเนี่ยมันมีเปิดปิด traction ต่างจากตัวอื่นที่มันไม่มี traction ให้อ่ะมันก็เพราะว่าแรงบิดมันเยอะ
ครับ
อันนี้เครื่อง1,800
ประมาณ 1,800 ซีซี
1,800 ตอนนี้มัน114 cubic inch อ่าฮะ
ครับก็ประมาณ 1,800 ซีซีเพราะนั้นก็
1,800 ซีซี
เรื่องอัตราเร่งเรื่อง torque เนี่ยสบายอยู่แล้วเดินทางไกลๆเกียร์4เกียร์5เนี่ยเปิดคันเร่งเฉยๆมันทำงานของมันเองไม่ต้อง change เกียร์ไม่ต้องสับเกียร์
ประหยัดน้ำมันด้วย <laughs> เรื่องของเรื่อง
คือยืนยันได้ว่าถ้าคุณแบบเนี่ยขี่จากกรุงเทพมาชัยนาทเนี่ยนะปล่อยมาเรื่อยๆเนี่ยถือว่าผมว่าระดับ 15-16 กิโลลิตรนี่มีสบายๆนะครับก็แนะนำใครสนใจก็ถ้าอยู่ทางโซนภาคอีสาน
อ่า ครับ
ติดต่อไปที่ Harley Davidson อุบลราชธานี
อุบลราชธานี
นะครับรถคันนี้เนี่ยใครเห็นอยู่ปุ๊บเดี๋ยวอาทิตย์หน้าส่งไปอุบลแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าเนี่ยเพิ่ง800กิโลเอง
อ่า
นะแล้วเขาส่งมาให้เราเนี่ยได้ลองขี่ดูก่อนเดี๋ยวพอกลับไปถึงกรุงเทพเช็ครถเสร็จเรียบร้อยก็ส่งไปอยู่ที่ dealer อุบล
ครับ
นะครับ
อือฮึ
ยังไงก็ลองไปติดต่อดูได้นะครับแล้วก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งของ
อือหือ
touring ที่ต้องบอกว่าสไตล์คนที่ไม่ชอบโม่ง
ไม่ชอบโม่งใหญ่
ไม่ชอบโม่งใหญ่ก็ต้องขี่ Road King แบบนี้แหละครับ
ครับ
เป็นไงครับสำหรับรถที่ต้องบอกว่าหลายคนอาจจะมองแต่เรื่องเอาไปลุยหนักๆขับมันๆใช้งานโหดๆแต่จริงๆแล้วก็สามารถใช้งานในเมืองได้นะครับแต่งสวยๆก็ได้นะครับเรียกว่าอเนกประสงค์นะครับครอบคลุมความต้องการของคนที่อยากจะได้ทั้งรถที่เอาไว้ขนของด้วยใช้ไลฟ์สไตล์ที่เป็น outdoor หนักๆด้วยรวมไปถึงใช้งานในเมืองก็ได้ด้วยนะครับแล้วก็มอเตอร์ไซค์ Harley Davidson อย่างที่ผมบอกนะครับอยากรู้จักรุ่นไหนอยากจะเห็น Harley รุ่นอะไรนะครับบอกมาได้แล้วอย่าลืมแนะนำที่ด้วยนะครับอยากให้ขี่ไปไหนไปเที่ยวที่ไหนกินที่ไหนนอนที่ไหนบอกกันมาก็แล้วกันเผื่อเราจะไปหาคุณบ้างนะครับส่งเข้ามาบอกกันมานะครับและเป็นหน้าที่ของผมและทีมงานจะหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมเอาสิ่งที่คุณผู้ชมอยากรู้มานำเสนอให้ติดตามรับชมกันเป็นประจำนะครับสุดท้ายอย่าลืมติดตามกันนะครับทางแฟนเพจ Facebook นะครับของ Drive and Line ด้วยนะครับหรือว่าใครจะเข้าไป Subscribe ในช่อง YouTube นะครับก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ติดตามรับชมกันได้นะครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ